เมนูง่ายๆสไตล์ป้าเก๋ค่ะ วันนี้ป้าขอแนะนำนะคะยำถั่วพูกุ้งสดจ้า ได้ถั่วพูมานะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็หั่นนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะ ถั่วพูเรากรอบกรอบค่ะ น้ำให้เดือดนะคะ ใส่ถั่วพูลงไปค่ะ เราจะลวกไม่นานนะคะ เสร็จแล้วตักขึ้นมาเลยจ้า น้ำเย็นเลยนะคะน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อจะให้ถั่วพูกรอบ จากนั้นเราลวกกุ้งค่ะ เราลวกกุ้งสุกแล้วนะคะ เราจะลวกไม่นานนะคะนำมาน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ให้กุ้งเด้งนะคะ นี่ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะจ๊ะ มาเตรียมน้ำยำนะคะ ใส่พริกเผาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ เช่นเคยค่ะ ป้าก็ใช้น้ำปลาเป่าฮื้อนะคะ เพราะจะเค็มน้อยค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ น้ำตาลเล็กน้อยจ้า ค่ะ ตามด้วยหอมนะคะ หอมแล้วก็พริกนะคะพริกวันนี้ป้าใช้พริกขี้หนูสวนเลย จากสวนของลุงนะ ไม่มีสารพิษนะคะ แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วจ้า ตามด้วยพริกทอดนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า น้ำเดือดนะคะ ป้าจะใส่ผงปรุงรสรสต้มยำนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ ค่ะ เราลวกหมูนะคะ ป้าจะใส่ผงปรุงรสรสต้มยำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติหมูสับนะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยก็ใส่ถั่วพูลงไปเลยค่ะ ด้วยกุ้งนะคะ รู้สึกว่าชามป้าจะเล็กเกินไปแล้วจ้ะ ยำถั่วพูค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์ป้าเก๋ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้หัวใจแล้วก็ติดตามนะจ๊ะ